สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube รถไฟไทยการเดินทางนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็อยู่กันที่บริเวณย่านพหลโยธินนะครับ หลังหมอชิดใหม่นะครับ จะมารอชมขบวนรถพิเศษทหารนะครับ ที่ สองหกศูนย์หก นะครับ จากบ้านป่าหวายมาย่านพหลโยธินนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวน สองหกศูนย์หก นะครับ พิเศษทหารนะครับ ทำขบวนมาโดยรถจักร จี อี เค หมายเลข สี่ศูนย์สองสี่ ครับ เดี๋ยวจะมีอีกรอบนะครับ เป็นขบวน สองหกศูนย์แปด นะครับ จากบ้านป่าหวายเช่นเดียวกันนะครับ ปิดท้ายด้วย หนึ่งบชสนะครับ และ สองพหนะครับ ปิดท้ายขบวน พหหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งสี่เก้า นะครับ สำหรับรถพิเศษทหารนะครับ บ้านป่าหวายย่านพหลโยธินนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ